ตอนนี้เราอยู่ที่
อ๋อเปิดกล้องเหรอ ตอนนี้อยู่ที่คาเฟ่แอมะซอนสาขาศรีวิไลค่ะ
อืม
จะรีสัมภาษณ์หน่อย
อืม
สัมภาษณ์ไปเอาเสียงเธอ
อันนี้
ของฉันบอก
ชาเขียวปั่นหวานปกติของที
อืม
ทีทนิก
เธอต้องเธอต้องแนะนำทุกเมนู
ค่ะ แล้วนี่ก็คือเอสปั่นหวาน 25%ของทีสามมนุษย์สุนะ <laughs> ของทีเนสทีเนสกินต้องกินหวานน้อยเพราะตอนนี้กำลังกินยาเบาหวานอยู่
ของเจ้าของด้วยจ้ะ
แล้วนี่ของแนนมีนาค่ะ อืมค่ะปูเย็นค่ะ หวานน้อย ส่วนนี่น้ำส้มเพิ่มช็อตนะคะของของคุณนุจรีสาว
น้ำส้ม
อืม
กาแฟเนาะ
อืม
กาแฟส้ม
กาแฟส้ม ต้องที่อะไรคะเอสบาร์ค่ะและทั้งหมดที่กล่าวมาอยู่ที่ศรีวิไลค่ะ ให้ teacher เนทมาชิมไงคะ teacher เนทกินอยู่อุดรบ่อยแล้ว
กินแล้วเคยมาแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
ชัด feel ไปอีกเออใช่ใช่ไหม
วันเปิดร้านเลยนะ
เออ เอ้าแสดงมาอยู่สิอ๋อ
อืม มาอาแต่ก่อนมันก็ใช่แต่ทุกวันนี้มันออกแต่ฉันจะเอา reaction นาง พูดต่อ
สั่งรักเนาะบ่ได้เด้
ผู้หญิงข้างรักเนาะยังไงสัครอบครัว
นั่น อืมบัดยามนั้นเขาก็สิบอกว่า เขาก็สิว่านางนั่นแต่งตัวบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้เพราะว่านางบ่แต่งตัวเพราะว่านางบ่บ่ไปสระหัวล้านบ่ไปซื้อเสื้อผ้าเก่าเพราะว่าเงินเนาะสูเก็บไว้ครอบครัว
เตียง อ๋อ
อืมบ่ได้
อืม
ก็ประมาณเรายังมาเจ้าของ
เออเป็นยายแจ๋ว
อุ้ย
เขาเอ่ยปากคำใดนี่อื้อฟ้าวสั่นสั่นแล่นทวนทวนเพิ่นอืมย้านแต่บ่
ลอตเตอรี่อยู่ใสอยู่ใต้เตียง
ย้านแต่บ่ได้ดังใจเขา
ช่วงใต้เตียงดารา
วันหนึ่งว่านอนข้างเขาพู้นเดะ
บ่บ่ได้นอนขาห้อง
บ่มีดอกสิมายืดบ่มีดอกสิมายืดผมบ่ลุ่มปลายจั่งซี้น่ะ
นอนใต้เตียง
หัวพึ่งหัวหยีไว้
เอก วอลลุ่มไป
อืม
เอาอันนี้ยืดทำมาเหรอ
เออดัดปลาย
เอาก็ว่าอยู่นึกว่า นึกว่าตื่นเช้ามาแล้วต้องมาทำอย่างนี้ทุกวัน
ไม่เขาว่ามันจะสวยมาก
สมัยว่า อืม
อ๋อ มันเป็น
ไปทำมาก็เลยไม่ได้ทำบ่อย
แต่กี้บ่เดะแต่กี้หัวฟูอยู่สระก็บ่ได้สระ
มันมีชื่อทรงมันนี่เอง เป็นการยืดแล้วก็วอลลุ่มปลาย
ยืดโคนดัดปลาย
อ๋อ
อืมตื่นบ่ลมปลาย
ฉันเข้าใจว่านั่งตื่นแต่เช้ามาเนี่ยมานั่งม่วนนั่ง
บ่ อืมตื่นมาสวยเลยเห็นบ่แต่กี้ตื่นมาเน่าเลย
เออ
<laughs> เดี๋ยวนี้ตื่นมาสวยเลยแต่กี้ตื่นมาเน่าเลย
เอาตั้งแต่ไปนู้นไหม
อืม
ไปเหนือก็เป็นจั่งซี้เนาะ
อืมอืมแล้วอย่าให้ได้เผา
อืม เอาก็ธรรมดาล่ะคน.